สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมแนทอิทธิพลเออสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมแนทอิทธิพงศ์ตันติยาพรรายงานตัวอีกเช่นเคยครับ สุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่พยุงฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ชมอยู่ทางบ้านฮะให้มีกำลังใจในการ ครับนี่แหละครับคือการรวมกลุ่มกันนะฮะในการสร้างวิกฤตนะฮะให้เป็นโอกาสแล้วก็สร้างรายได้นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ คุณผู้ชมครับที่นี่เนี่ย
สาม
สามสอง
คุณผู้ชมครับนี่คือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ของกลุ่มของพี่พยุงคุณผู้ชมครับนี่คือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ
สอง
คุณผู้ชมครับนี่คือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับของกลุ่มผู้ปลูกดอกจำปีนะครับเพื่อสร้างรายได้นะครับให้กับกลุ่มแล้วก็ตัวเองได้อย่างมากมายเลยทีเดียว วันนี้ขอบคุณพี่พยุงมากนะครับ ที่พาผมมาดูอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ครับผมคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ ไปครับ สวัสดีครับ
ติดติด
เอาใหม่มา
สามสอง
คุณผู้ชมครับนี่คือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ของกลุ่มวิสาหครับ
สามสอง
คุณผู้ชมครับนี่คือการ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันสิ้นสิ้นสิ้นสองก่อน
ครับ
สี่สามสอง
คุณผู้ชมครับนี่คือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
สี่สามสอง
คุณผู้ชมครับนี่คือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะครับที่สร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็กลุ่มอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมได้ความรู้มากๆเลยต้องขอบคุณพี่พยุงมากนะครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีครัับ
บเดี๋ยวขอเลือกอะไรกลับบ้านไปฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะครับ
เชิญครับ เชิญครับ ฮะเชิญครับ
หอมเพียบเลย
ครับพี่พยุงหนูแย้มครับ ประธานกลุ่มผู้ปลูกผู้ผลิตน้ำหอมจากดอกจำปีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห อยากรู้มานานแล้วพี่ ตัดยัง ครับมันอยู่ข้างหน้าอ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะพบกับผมแนทอิทธิพงศ์ตัน
จ้ะสี่สามสอง
อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมแนทอิทธิพงศ์ตาติยพรอีกเช่นเคยครับโอ้ยอยู่ไหนเนี่ยสวนสุมาลีไม่มีรถใครมาเลย <sighs> ร้อนจริง
อ่าค่อย
ๆ อยู่ไหนเนี่ย อ่ามาแล้วมีรถมาแล้วนะครับ
ๆอ่า
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมกำลังหาสวนสุมาลีอยู่ครับ อยู่ตรงไหนฮะพี่รู้รู้จักรู้จักใช่ไหมฮะ
โอ้เดี๋ยวผมพาไป รู้จักรู้จักดี
กำลังไปพอดีป่ะครับ
มันจะไปพอดีเลยครับวันนี้นะ
โอ้โหฮะ ได้เลยครับ
เดเดขึ้นรถเลย
ขอบคุณครับ
แล้วก่อนแน่ๆหน่อยนะ
ก่อนแน่ๆด้วยนะฮะ
เออเชิญเลยครับ เชิญเลย
โอ้ขอบคุณครับ
นะเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
ครับกำลังหาสวนสุมาลีอยู่ครับ ที่เขาปลูกมะขามป้อมยักษ์อะครับพี่
อ๋อ อยู่ที่นี่แหละครับ
อยู่ที่นี่นะฮะ
คงจะไปพอดีเลย
กำลังจะไปพอดีเนี่ยงั้นขอติดรถไปด้วยคนนะครับ
ครับนะ ครับเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ อิ๊ชเย่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกำลังหาสวนสุมาลีที่ปลูกมะขามป้อมยักษ์อยู่ครับ
ครับโอ้อยู่ที่นี่เอง
อยู่ที่นี่ฮะ
คงจะไปพอดีเลยตอนนี้
โอ้โหส้มหล่นครับ
ครับ ครับครับชื่อรถเลยครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอไปด้วยคนนะครับ ครับขอบคุณครับ
พร้อมนะพี่แนทพร้อมนะเทปนะครับสี่สามสอง
โอ้
ครับครับ
โอ้โหครับ ลูกดกมากนะฮะ
ดกดกนี่ดกดกมากเห็นไหมเนี่ย
ฮะดกครับดกครับต้นนิดนึงโหลูกเต็มไปหมดเลย
ดกนะเนี่ย อ่าต้นนิดหนึ่งลูกเต็มเลย
ฮะ
นะต้องทำค้าง ไม่ค้างมันจะหัก
ครับ เอาเหรอฮะอ๋อ
หักอ่านี่นะครับ
ดีครับ
อ่า
อ้าวนี่ใช่ไหมฮะ
เอาใช่นี่เกษตรกรนี่คุณคุณสมปองนี่แหละฮะนี่นะ
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะอันนี้นะ
พี่สมปองครับอ๋อ
นะครับเชิญคุยกับสมปองได้เลยเขา
ครับ โอ้อยากรู้นี่ถามได้เลยฮะ
อ่าถามได้เลยเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูเกษตรกรรายใหม่ต่อไป
อืม ได้ครับท่านครับ
นะครับนี่นะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า
โอเคพร้อมนะครับสี่สามสอง
โอ้โหอ่านี่ใช่ไหมฮะนี่
เนี่ยเนี่ยเกษตรกรตัวจริง
อ๋อ ตัวจริงเสียงจริงฮะ
นี่คุณสมปอง
ครับครับ
นี่นะครับ นี่ได้ปลูกอ่า
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปขอดูรายอื่นก่อน
พี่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 ก็ปิดตัว
พร้อมนะครับสี่สามสอง
ครับ โอ้นะฮะ
ครับที่นี่เป็นสวนของคุณสมปองที่นะปลูกเยอะรายได้ดีนะกิโลห้าสิบบาท
ครับ ฮะ ครับ
นะครับ นี่เราจะไปเยี่ยมชมกับของคุณสวนสมปองอยู่
ครับ
ที่เขาปลูกที่นี่
อันนี้คุณสมปองใช่ไหมฮะ
นั่นคือคุณสมปองนะครับนี่นะเป็นเกษตรกรที่เก่ง
ครับ ครับ ครับ
มีความสามารถเฉพาะตัว
ฮะ ครับ
และมีการปรับปรุงพันธุ์แรงต่างนะครับนี่นะเดี๋ยวให้คุยกับเกษตรกรไปเลยคุณสมปองนะ
ครับ ได้ ได้ครับท่าน
นะครับเดี๋ยวผมจะได้ไปดูไปอื่นต่อ
ครับ
นะครับนี่นะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปเชิญต่อ
สวัสดีครับพี่สมปองครับอ่านะฮะก็ปุ๊บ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 คัดดิ
สวัสดีครับผม
โอเคครับครับครับ
ครับ สวัสดีครับพี่สมปองฮะอ่ายังไปทาง
สวัสดีครับผม
เข้าหน้าแล้วถามไปเลยไม่ได้เหรอไม่แค่สวัสดีไปแล้ว ไม่เอาไม่ไม่ไม่คือลืมซูมไม่ออกที่ลืมปรับไป ผิดที่เรา เออ พร้อมนะ เทปครับ
ครับ
ถามไปเลยไม่ต้องสวัสดี
ดิวดิวสั่ง
สวัสดีก็ได้
ดิวสั่ง
เทปนะ
ดิวซิ่ง
สี่สามสอง
อ่ะสวัสดีเป็นอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับพี่สมปองครับอ่านะฮะ
ครับผม ครับ
เห็นมะขามป้อมฮะแป้อ่าเออโทษ
เอาใหม่ครับ เอาใหม่สวัสดีใหม่เลย
มะ
พันแป้นสยาม
ฮะ
มะขามป้อม พันแป้น
ลูก
สามสอง
ครับ สวัสดีครับพี่สมปองครับโอ้โห
ครับ สวัสดีครับผม
เห็นมะขามป้อมแป้นสยามแบบนี้
ครับผม
แล้วผมอยากจะรู้นะครับว่าที่มาของมันเนี่ยคืออะไรครับ ที่ที่มาของจุดกำเนิดของที่พี่เปิดปลูก
อืม ที่เอามาปลูกใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ใช่
ก็เดิมทีก็ไม่คิดจะปลูกนะครับผมเพราะว่ามะขามป้อมสมัยก่อนเป็นที่ไม่ค่อยรู้จักของคนทั่วไปนะครับ
อืม
แล้วกิโลก็ถูกด้วย
อ๋อ
อ้าวเป็นไงน้องแนทมาชมบัวกระด้งแล้วเป็นไง
ครับ
ประทับใจไหม
โอ้โหถูกถูกใจมากเลยพี่
โอ้โห
แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็ถูกใจด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ตอนนี้ผมขอถามท่านเกษตรอำเภออีกคำถามหนึ่งนะครับว่าทางสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยมีส่วนในการช่วยส่งเสริมการ
ครับผม
ครับผม
ใช่ฮะโอ้ยสุดยอดเลยฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นราชินีแห่งบัว
ครับเวลาให้น้องแนทอ่าได้ชมสวนอ่าคุณมาลัยบัวกระด้งเนี่ยเป็นไงประทับใจไหม
ครับถูกใจมากเลยครับพี่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็ถูกใจนะฮะแล้วก็องค์ความรู้แล้วก็ความสำเร็จของสวนมาลัยบัววิกตอเรียแห่งนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
จะเกิดไม่ได้เลยนะฮะถ้าปราศจากคำแนะนำของท่านเกษตรนะครับ
ครับ ครับ
ก็ผมจากทราบนะฮะว่าทางเกษตรอำเภอบางบัวทองเนี่ยมีส่วนในการช่วยส่งเสริมการปลูกบัวกระด้งไงบ้างครับ
ครับ ครับอ่าสำหรับในนามของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองทองนะฮะร่วมกับเกษตรจังหวัดนะฮะในฐานะของข้าราชการกรมส่งเสริมเกษตรนะครับได้มีส่วนผลักดันในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกบัววิกตอเรีย
ครับ
นะฮะโดยเราได้กำหนดจุดนี้เป็นจุดถ่ายทอดเทคโนโลยีนะฮะประจำศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีตำบลละหารนะครับอ่าในส่วนของงบประมาณนะเราได้สนับสนุนในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับในเรื่องของปรับปรุงบริเวณอ่าที่จะนำเกษตรกรนะมาดูงาน
อืม
นะฮะเป็นจุดท่องเที่ยว
ครับ
นะครับและในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลละหารนะครับ ก็มีส่วนในเรื่องของสนับสนุนงบประมาณด้วย
อืมก็มีส่วนในการช่วยกันนะฮะทำให้บัวสวนบัวแห่งนี้นี่มีความประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวนะฮะครับ
ครับผม ครับผม
ผมเชื่อว่านะฮะการปลูกบัวกระด้งเนี่ยยากนะครับคุณผู้ชม แต่ไม่ยากเกินความสามารถและความตั้งใจอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่มาลัยนะครับ แล้วก็ท่านเกษตรอำเภอมากนะครับ ที่มาให้พาผมมาดูนะครับ เดี๋ยวขอลงไปสัมผัสจริง ๆ หน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะ
อือฮึ
นะ
ค่ะ
ครับ
ไปไปนะครับ ห้า สี่ สาม สอง
ใหญ่สุดนี่กี่เมตรครับพี่
สองเมตรครึ่งค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยสองเมตรครึ่งนี่ขนาดนี้นะ
แต่ต้องดินดีด้วยนะคะถึงจะใหญ่ค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ครับเป็นไงน้องแนทได้ชมสวนบัวมาลัยวิกตอเรียแล้วเกิดประทับใจไหม
ถูกใจมากเลยพี่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็ถูกใจนะครับแล้วก็องค์ความรู้นะฮะแล้วก็ความสำเร็จของสวนมาลัยบัววิกตอเรียเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะสำเร็จไม่ได้เลยนะฮะถ้าปราศจากคำแนะนำจาก
ครับ
ทางเกษตรนะฮะอ่าโทษครับ
คัดครับ ไปไปนะครับ
เอาน้ำมาดื่มเลย
ครับ
ห้า สี่ สาม สอง
อื้อหือใหญ่มากเลยฮะใหญ่สุดนี้เท่าไหร่ครับ
สองเมตรครึ่งค่ะ
สองเมตรครึ่งอันนี้ยังยังไม่ถึงใช่ไหมยังอ๋อ
แต่ต้องดินดีด้วยนะคะยังค่ะอันนี้แค่ประมาณเกือบเกือบสองเมตร
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับเป็นไงน้องแนทได้ชมสวนบัวมาลัยวิกตอเรียแล้วประทับใจไหม
โอ้โหถูกใจมากเลยพี่ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็ถูกใจนะครับแล้วก็องค์ความรู้นะครับ
ครับ
แล้วก็ความสำเร็จของสวนมาลัยบัววิกตอเรียเนี่ยจะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าปราศจากความพยายามนะครับ ผมถามหน่อยฮะว่าเอ่อเกี่ยวกับโทษ
ห้า สี่ สาม สอง
ครับ ผมถามหน่อยฮะ
ต่อครับ
ครับ
ต่อเลยครับ
ต่อเลยครับโอเค ทางสำนักงานเกษตรอำเภอบางบัวทองนะครับ มีส่วน
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้มีเกรินมาด้วยนี่ครับ
ผมถามอ่ะ อ่าผมผม
ไปไปครับ ห้า สี่ สาม สอง
โอ้โห ถูกใจมากเลยครับพี่ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็ถูกใจด้วย แล้วก็สนใจที่อยากจะอยากเรียนรู้เอ้อ
เอามามาใจเย็นใจเย็น
อ่าต่อครับ
ครับ
ต่อได้เลยครับ
ครับ โอ้โห ถูกใจมากเลยครับพี่ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็ถูกใจเหมือนกันนะครับ แต่องค์ความรู้และความสำเร็จของสวนมาลัยบัววิกตอเรียเนี่ยคงจะเกิดไม่ได้เรื่องง่าย ๆ เลยทีเดียวนะฮะ ผมอยากจะทราบว่าทาง
คัดครับ เมื่อกี้มันมีคำว่าไม่ได้เรื่องง่าย ๆ คือแบบ ได้ไปครับ ห้า สี่ สาม
โอ้โห ถูกใจมากเลยครับพี่ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็ถูกใจนะครับ แล้วก็องค์ประกอบแล้ว เป็นไรวะวันนี้
ได้ไปครับ
ครับ
ห้า ห้า สี่ สาม สอง
ครับถูกใจมากเลยครับ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็ถูกใจแน่นอนนะครับ แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะถ้าปราศจากความคำแนะ
ได้ไปครับ ห้า สี่ สาม สอง
ครับถูกใจมากเลยครับ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็ถูกใจแน่นอนนะครับ แล้วก็องค์ความรู้และความสำเร็จคงเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าปราศจากคำแนะนำนะฮะจากสำนักงานเกษตรอำเภอบางบัวทอง ผมอยากจะทราบว่าสำนักงานเกษตรอำเภอบางบัวทองเนี่ยเข้ามาแนะนำส่งเสริมอย่างนี้ยังไงบ้างครับ
ครับครับในนามสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองทองนะฮะเราได้มาสนับสนุนเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องการขยายพันธุ์นะฮะอ่าเรามีการขยายพันธุ์ด้วยเม็ดนะฮะพ่อเม็ดนะครับแต่แล้วก็เราแนะนำให้ทางนะกลุ่มนะฮะจัดตั้งเป็นกลุ่มเพื่อจดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อเพิ่มช่องทางในการตลาด
ครับ
นะฮะในส่วนด้านภูมิทัศน์นะกรมส่งเสริมเกษตรได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 50,000 บาทนะฮะเพื่อปรับปรุงภูมิภูมิทัศน์นะครับสำหรับเป็นแหล่งอ่าท่องเที่ยวหรือแหล่งแหล่งดูงาน
ครับ
นะครับ
อืม อย่างนี้นี่เองนะฮะแล้วนอกจากนี้นี่เรื่องของตลาดล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ ในเรื่องการส่งเสริมด้านการตลาดนะฮะพอเราจดเป็นวิสาหกิจชุมชนปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีช่องทางการตลาดที่ค่อนข้างจะอ่าได้ทันสมัยนะฮะโดยเฉพาะการโพสต์ในลงอินเทอร์เน็ตนะฮะหลาย ๆ คนก็สามารถที่จะเปิดดูได้ว่าอ่าถ้าอยากรู้ในเรื่องของบัววิกตอเรีย
ครับ
นะครับสามารถเปิดได้เลยว่าว่าบัววิกตอเรียมีอยู่ตรงไหนมั่งนะครับโดยเฉพาะจุดนี้เป็นจุดดูงานทั้งปีนะครับจะมีเกษตรกรมาดูงานค่อนข้างจะมากนะฮะอ่าทราบว่าเดี๋ยวนี้สามารถนำส่งนะฮะส่งออกนะฮะไปยังประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ
อืม ครับ อ๋อ ญี่ปุ่นชอบด้วยเหรอฮะโอ้โห
ครับผม
เยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ นี่คือที่เรามาสร้างงานกันในวันนี้ครับ คือบัวกระด้งนั่นเองนะครับ การปลูกบัวกระด้งครับยากครับคุณผู้ชม แต่ไม่ยากเกินความสามารถและก็ความตั้งใจอย่างแน่นอน วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่นรินทร์แล้วก็พี่มาลัยมากนะครับที่ให้ความรู้กับผมนะฮะเกี่ยวกับการปลูกบัวกระด้งนะครับขอบคุณมากนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สี่ สาม สอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมแนทอิทธิพงศ์ตันติยพรรายงานตัวอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับบัวครับซึ่งคนโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าบ้านไหนที่ปลูกบัวไว้ที่บ้านนะครับจะช่วยให้คนในบ้านเนี่ยมีจิตใจที่บริสุทธิ์แจ่มใสแล้วก็เบิกบานครับอีกหนึ่งความเชื่อนะครับสายใยบัวยิ่งยาวเท่าไหร่นะครับความสัมพันธ์ของคนในบ้านเนี่ยก็ยิ่งแนบแน่นขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งบัวที่นิยมปลูกกันเพื่อสิริมงคลนะครับก็จะมีอยู่ 4 อย่างครับก็คือบัวหลวง บัวผัน บัวฝรั่งแล้วก็บัวกระด้งนะครับสำหรับบัวที่เราจะนำมาสร้างงานกันในวันนี้ก็คือบัวกระด้งนั่นเองครับซึ่งเป็นไม้มงคลนะครับที่มีลักษณะพิเศษคือมีใบที่ใหญ่มากครับ ซึ่งที่นี่นะฮะอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเขามีเกษตรกรที่ปลูกบัวกระด้งนะครับที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันได้เลยครับ